สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งวิดีโอนี้เนี่ยเรามาเป็นคลิปสั้นๆครับพามาอัปเดตข่าวสารที่สนามบินสุวรรณภูมิให้ชมให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็กำลังจะนั่งรถไฟ APM นะครับ ที่เชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักเนี่ยกับอาคาร เทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือว่า Satellite 1 นะครับ เพื่อไปยังที่ห้องรับรองแห่งใหม่ของสายการบิน Emirates ครับ The Emirates Lounge นะครับ ซึ่งเดิม Emirates เนี่ยเคยมี Lounge หรือห้องรับรองเนี่ยอยู่ที่ Concourse G ของสนามบินสุวรรณภูมิครับ แต่ว่าเขาได้ทำการไปสร้างห้องรับรองแห่งใหม่นะครับในพื้นที่ใหม่ที่ใหญ่โตกว้างขวางกว่าเดิมมากนะครับ ที่บริเวณชั้น 4 ของอาคาร Satellite 1 นะครับ หรืออาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 นั่นเอง ความพิเศษของ Lounge แห่งนี้นะครับคือเป็น Lounge หรือห้องรับรองของสายการบิน Emirates เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาห้องรับรองต่างๆ ทั่วโลกนะครับ นอกเหนือจากที่ฐานการบินหลักของเขาที่ดูไบนะครับที่กรุงเทพแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นลาวที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาลาวต่างๆของเอมิเรตส์ทั่วโลก ก็ยกเว้นแค่ที่ฐานการบินหลักของเขาที่ดูไบแค่นั้นแหละครับที่จะมีขนาดใหญ่กว่าที่กรุงเทพ เรียกได้ว่าเป็นการขยายนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการให้บริการแก่ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยเที่ยวบินของ Emirates ออกจากกรุงเทพนะครับให้สามารถได้ใช้ห้องรองแห่งใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่โตนะครับแล้วก็สะดวกสบายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่มีพิธีเปิดห้องรับรองแห่งนี้นะครับอย่างเป็นทางการเมื่อ 31 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัว Lounge ใหม่ที่ Z1 ชั้น 4 เนี่ยเปิดให้บริการมาตั้งแต่ต้นปี 2568 แล้วนะครับ ตัวห้องรับรองแห่งนี้นะครับมีขนาดพื้นที่กว้างขวางถึง 1,454 ตารางเมตรครับ แล้วก็มีที่นั่งในมุมต่างๆ มากมายนะครับ หลายๆ โซนเลยนะครับ ทั้งโซนพักผ่อน โซนรับประทานอาหารนะครับ หรือว่าเป็นมุมโซฟานั่งสบายๆ ที่ ริมหน้าต่างนะครับ สามารถเห็นทิวทัศน์ของสนามบินสุวรรณภูมินะโดยมีที่นั่งทั้งหมดมากกว่า 250 ที่นั่งครับภายในเลาส์แห่งนี้ หรือสามารถรองรับผู้โดยสารระดับพรีเมียมนะครับได้แก่ผู้โดยสารชั้น1นะครับผู้โดยสารชั้นธุรกิจ แล้วก็ผู้โดยสารที่มีสถานะรายการสะสมคะแนนสะสมไมล์ของสายการบินใน ระดับที่สามารถเข้าใช้ห้องรองได้เนี่ยบนเที่ยวบินที่ใช้ Airbus A380 ในการให้บริการเนี่ยได้พร้อมกันถึง 2 เที่ยวบินนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นภายในเลาส์แห่งนี้นะครับคือแทบทุกมุมที่ที่นั่งต่างๆเนี่ยครับจะมีปลั๊กจ่ายไฟนะพอร์ตจ่ายไฟด้วย USB Type A USB Type C และแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ที่วางไว้แทบทุกมุมเลยนะครับ แม้แต่ในโซนที่เป็นที่นั่งโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยก็ยังมี จุดที่เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะ เรื่องอาหารการกินนั้นภายในห้องรับรองแห่งนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ ที่มีไลน์บุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับ ทั้งอาหารไทยนะครับ แล้วก็อาหารสไตล์อาหรับนะครับ รวมถึงอาหารตะวันตกให้บริการ มีทั้งโซนอาหารคาวของหวานอาหารทานเล่นนะครับ และก็จะมีบาร์เครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับ ตัวบาร์เครื่องดื่มเนี่ยมีให้บริการถึง 3 จุดนะครับ ภายในเลาส์แห่งนี้นะครับยังมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำให้บริการผู้โดยสาร และนี่คือหน้าตาของเลาส์หรือห้องรองแห่งใหม่ของสายการบินเอมิเรตส์นะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็เป็นเลาส์แห่งใหม่ที่ใหญ่มากๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ